ไหน
เออ
นี่นะเอาเริ่มเลยเริ่มเลย
ครับ
ปึ๊บปึ๊บเฮ้ย
เฮ้ย
บ้าไปแล้วเสร็จแล้วเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเป็นไปได้ไงครับทุกคน
ตึงกัน เฮ้ย โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
มันทำไงวะปิงมันทำไงวะ
โอ้
มันเกิดมาแล้วเนี่ย
ระดับโลกเลยเนี่ยวิเดียเสร็จ
นี่ เหรียญทองกีฬาสี
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเหรียญทองด้วยเหรียญทองรูบิกด้วย ถึงว่าวิเดียวเสร็จเฮ้ยวิเดียวอ่ะ
วิเดียเสร็จ
ระดับโลกเขายังแบบว่า2 วิ 5เท่าใช่อันนี้วิเดียวป
3-4 วินุ่น
๊บปึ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 ๊บเนี่ยปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
เรื่องว่ะ
นั่งเล่นทั้งวันใช่ไหมไอเบสเอาจริงๆคือเองนั่งเล่นทั้งวันใช่ไหม
เดี๋ยว
อ้าว
อ้าวทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยทำไม
เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยว เอามาจากไหนเนี่ย ทำไมมันยังไม่เสร็จเนี่ยโอ้ ไม่ทำเสร็จไปแล้วไม่ใช่เหรอไม่มี2 อันเนี่ย